วิธีการทดสอบมันรั่วตรงไหนเอาช่างอาร์มเอาน้ำเนี่ยนะน้ำเทเลย เห็นไหมลองลองเทสูบอื่นๆนี่เป็นไง เนี่ยเห็นไหม เป็นวิธีที่ออกง่ายที่สุดแล้วแหละเพราะว่าบางคันมันใช้ค้อนกระตุกเนี่ยมันไม่ออกนะครับ ค้อนกระตุกแทบตายเปิดฝากระโปรงกันแล้วอะไรก็แล้วไม่ยอมออกนะ ต้องมาใช้เครนแบบนี้ดึงนะครับ สนับสนุนโดยแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท ผู้จัดจำหน่ายอะไหล่รถยนต์แบรนด์ก็อดซิลล่านึกถึงอะไหล่นึกถึงเราแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท นึกถึงบล็อกไร้สายนึกถึง iMAN คุณภาพดีราคาเอื้อมถึงได้บริการหลังการขายเยี่ยม สวัสดีครับยางทองอะไหล่ยนต์ออโต้เซอร์วิสอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะ ปีใหม่ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างเล่าให้ฟังหน่อยรถติดมหากาฬเลยนะปีนี้ผมเข้าขอนแก่นโอ้โหรถโคตรเยอะเลยนะครับปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขมีเงินมีทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะก็ผ่านมาหลายวันแล้วเพิ่งได้ถ่ายคลิปเพิ่งได้ลงคลิปนะครับช่วงต้นปีเนี่ยภารกิจเยอะมากๆเลยนะครับเนี่ยมาดูคันนี้เป็นรถยนต์ BT ห้าสิบ ตัวแรกนะ BT ห้าสิบ ตัว common rail รุ่นแรกเลยที่ว่าหัวฉีดมันดึงยากๆมีอาการผิดปกติมีเสียงดังลอดขึ้นมาบริเวณนี้นี่นะเป็นโรคประจำตัวของเขานอกจากจะมีข้อด้อยก็คือสายพาน timing ไม่มีระยะโชว์บางคันใช้จนขาดก็จะมีจุดนี้นี่แหละที่ว่ามีปัญหากันหลายๆคันนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่ามันเป็นเพราะอะไรแล้วอาการมันเป็นยังไงสำหรับท่านที่เพิ่งกดเข้ามาดูหรือว่าท่านที่อยากหาความรู้เกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมหรือว่าท่านที่กดเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ สำหรับรถยนต์คันนี้ BT ห้าสิบ หรือ Ford Ranger นะนะเครื่องตัวเดียวกันนะครับตัวแรกมีอาการอย่างนี้เอาช่างอาร์มสตาร์ทเครื่องดินี่นะคอยดู เนี่ย เดี๋ยวจะให้ฟัง นะ ได้ยินเสียงไหม เสียงมันเป็นเสียง ลม เสียงลมลอดขึ้นมาบริเวณนี้ บริเวณหัวฉีด เนี่ย วิธีการทดสอบมันรั่วตรงไหนเอาช่างอาร์มเอาน้ำเนี่ยนะน้ำเทเลย เห็นไหมลองลองเทสูบอื่นๆนี้เป็นไง นี่เห็นไหม นี่ เอาดับเครื่อง ที่มันรั่วเนี่ยมันรั่วที่แหวนรองหัวฉีด นะครับประวัติคันนี้ลูกค้าบอกว่า เพิ่งไปทำมา ไม่นานหรอก แต่ว่าไม่รู้ว่าช่างเขาได้เปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดให้ไหมไปทำหัวฉีดบ้างไปเปลี่ยนยางฝาครอบวาล์วบ้างไปทำมาไม่นานนี้นะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าตอนที่ช่างเขา service เกี่ยวกับพวกยางฝาวาล์วหรือว่าทำหัวฉีดเนี่ย ช่างเขาได้เปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดให้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูแหวนรองหัวฉีดของสำหรับรุ่นนี้นะหน้าตามันจะแปลกประหลาดพิสดารกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานิดนึงนะครับ นี่แหวนรองหัวฉีดเขามันจะเป็นหยักๆเอาช่างอาร์มลองแกะออกมาดูดิมันจะเป็นเขี้ยวอะนะ นี่ แหวนรองหัวฉีดเขาเห็นไหม มันจะ มีเขี้ยวเขี้ยวเป็นสามเขี้ยวอย่างนี้นะครับ แล้วถ้ามีอาการรั่วสมมุติว่าขับขับไป มีเสียงลมลอดฟึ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 ดมาเงี้ย เราใช้น้ำเทได้นะไม่ไม่มีปัญหาจุดนี้น้ำเทเลยดูว่ามันรั่วจุดไหนแต่วิธีการซ่อมแนะนำให้เปลี่ยนทั้งสี่สูบไปเลยนะครับไหนๆได้ทำแล้วก็คือเปลี่ยน แหวนรองหัวฉีดเนี่ยทั้งสี่ตัวไปเลยจะได้จบยาวๆนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขึ้นชื่อว่า ดึงหัวฉีดยากมากๆถ้าเกิดว่ารถคันไหนมีเขม่าขึ้นข้างต้นปล่อยไว้นานแล้ว มีพวกเป็นสนิมเป็นอะไรเกาะเนี่ย หัวฉีดดึงโคตรยากเลยนะครับมันจะต้องมีเครื่องมือพิเศษ แต่ว่าคันนี้ผมเดาว่าน่าจะดึงไม่ยากเพราะว่าลูกค้าบอกว่าเพิ่งไปทำมาระยะประมาณสักสองเดือนนะครับไม่รู้ว่าจะได้ใช้เครื่องมือพิเศษหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวจะเอาเครื่องมือพิเศษมาโชว์นะครับเดี๋ยวคันนี้จะให้ช่างอาร์มรื้อโดยเฉพาะสูบสามนะช่างอาร์มคอยดูเดี๋ยวดูแหวนรองหัวฉีดกันว่ามันมีอะไรผิดปกติอะไรยังไงมันรั่วได้ตรงไหนนะครับเดี๋ยวรอช่างอาร์มรื้อแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
A few minutes later.
นี่หัวฉีดติด สูบสองสามไอ้สูบที่มันรั่วเนี่ยติดเอาไม่ออก ต้องใช้เคนตัวนี้ เห็นนะผมเรียกว่าเคน หรือเครื่องมือพิเศษสำหรับ ดึงหัวฉีดนะครับ ติดตั้งเข้าไปแบบนี้แล้วก็เดี๋ยว ขันน็อต ขันน็อตตัวบนมันก็จะถีบออกมา ตัวนี้มาดูก่อนไหนช่างอาร์ม น็อตตัวจับก้ามปูกดหัวฉีดเนี่ยนะ ลอยไปทำมานะครับน่าจะขัน over torque นะผมเดา เนี่ย น็อตเดิมเขาจะต้องเป็นน็อตแบบนี้ เห็นไหม มันจะอ้วนแล้วก็ลงมาผอมแบบนี้ แต่เขาไปตาบเกลียวเกลียวก็ไม่เหมือนกันด้วย ตาบน็อตใหญ่เบ้อเริ่มเทิมเลย แก้ปัญหาไม่ได้แล้วแหละ นะจำเป็นจะต้องแบบใส่มายังไงไปอย่างนั้นอันนี้สูบไหนก็ช่างอาม สองกับสี่ใช่ไหม สองกับสี่เนี่ย เขาตาบเป็นน็อตแบบดูดิ เกลียวแบบคนละเกลียวเลย เห็นไหม ใส่น็อตแบบนี้มานะครับ ถ้าวิธีแก้ปัญหาหนึ่งก็คือ จะต้องไปพอกไป ทำเกลียวทำอะไรใหม่ หรือสองเปลี่ยนฝาสูบนะครับ แต่ว่าคันนี้จะยังไม่แก้จะแก้เฉพาะจุดที่มัน หัวฉีดมันรั่วก่อนนะครับอ่ะมาช่างอาม นี่นะติดตั้งเคนเข้าไปแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราขันน็อตตัวบนดึงเอาหัวฉีดขึ้นมานะครับ มันจะมีตะขอข้างล่างเนี่ยนะไปเกาะที่โคนหัวฉีดนะครับ แล้วก็ใช้ปากดึงขึ้นมา นี่ เป็นวิธีที่ออกง่ายที่สุดแล้วแหละเพราะว่าบางคันมันใช้ค้อนกระตุกเนี่ยมันไม่ออกนะครับ ค้อนกระตุกแทบตายเปิดฝากระโปรงกันแล้วอะไรก็แล้วไม่ยอมออกนะ ต้องมาใช้เคนแบบนี้ดึงนะครับเป็นจุดที่ซ่อมเสียเวลาที่สุดเลยนะสำหรับ บี ที ห้าสิบ Ford Ranger ดึงหัวฉีดเนี่ยดึงยากมากๆนะครับ นี่แล้วก็ขันไปเรื่อยๆแบบนี้มันจะค่อยๆขึ้นมา นี่ค่อยๆขึ้นมาแล้ว ติดหนักนะ เครื่องมือตัวนี้ก็ถ้าจะสั่งก็ได้นะ inbox มาในเพจ Facebook นะครับ ผมลงช่องทางติดต่อไว้ที่ชื่อคลิปแล้วนะทุกๆคลิปเลย มีช่องทางติดต่อให้นะครับ เคนตัวนี้ช่วยงานได้เยอะอาการ แหวนรองหัวฉีดรั่วนี่ก็เจอได้ประปรายนะครับเจอเรื่อยๆนะ สำหรับ Ford Ranger บี ที ห้าสิบ ไม่โปรนะ เนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งรุ่นเนี้ย คัดก็ค่อนข้างจะราคาโหดเอาเรื่องนิดนึง เป็นไฟวีนสองชั้นนะครับ นี่ขึ้นมาเกือบสุดแล้ว เนี่ยนะเดี๋ยวซูมให้ดู เห็นไหม ดูดิ เป็นแบบเกาะแข็งเลยเอาช่างอาร์มดึงออกมา อืม นี่ เห็นไหม เนี่ยมันจะเป็นเขม่าแบบเนี้ยลูกค้าบอกว่าเพิ่งไปทำมานะ หัวฉีดเนี่ยไปทำมาหลายรอบแล้วว่างั้น ดูดิ อันนี้ซีลหรืออะไรเนี่ยช่างอาม เขม่าใช่ไหม ไม่ใช่ซีลนะซีลยังติดอยู่นี่อยู่ เนี่ย เศษเขม่า ติดนะครับเดี๋ยวขอดูแหวนรองหัวฉีดด้วยนะ ขอดูว่ามันรั่วยังไงหน้าตา เนี่ยเห็นไหม เขม่าเกาะข้างต้นนะครับเหลือสูบสองนะ ถ้าเกิดว่าหัวฉีดดึงยากๆนะต้องใช้เคนตัวนี้นะครับสำหรับ บี ที ห้าสิบ Ford Ranger สูบ หนึ่งกับสี่เนี่ยออกง่ายนะครับ ส่วนสอง สามเนี่ยติดติดหนักนะครับ
A few moments later.
เอาประกอบเสร็จเรียบร้อย ปัญหาเยอะมากๆนะครับ ปัญหากับสูบสามใช่ไหมช่างอาม สูบสามเนี่ยนะไอ้น็อตกดเนี่ย น่าจะมีปัญหานะครับตอนนี้ขันได้แน่นยัง แน่นแล้วนะ มันขันได้ไม่แน่นน่าจะเป็นสาเหตุ ที่ทำให้แหวนรองหัวฉีดรั่วด้วยนะครับช่างอาร์มเอาแหวนรองหัวฉีดมาดูดิ มันมารั่วสูบสามแต่ว่าแหวนรองหัวฉีดเนี่ยไปมีปัญหามากๆก็คือสูบสองไหนขอดูสูบสองก่อน นี่สูบสอง นี่เห็นไหม รอยปื้นดำๆเนี่ย รอยรั่ว เห็นไหม เป็นปื้นดำๆ แหวนมันแหว่งเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหม ส่วนสูบสามเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะเหมือนสูบสองเนี่ยน่าจะรั่วมากกว่าแต่ว่าคันเนี้ย น็อตกดหัวฉีดมันกดได้ไม่สุดมันหลวม อาจจะ โดนแรงระเบิดแล้วหัวฉีดมันถอยขึ้น อาจจะมีสาเหตุมาจากตรงนี้ด้วยแต่ตอนนี้คือช่างอาร์มแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าจะแก้ไขให้มันจบ เสร็จสิ้นเรียบร้อยเนี่ยอาจจะต้องเปิดฝาสูบแล้วก็ส่งลงกลึงตาบเกลียวหรือไม่ก็ต้องเปลี่ยนฝาสูบไปเลยนะครับอ้าวช่างอาร์มลองสตาร์ทเครื่องดิเสียงหายไหมเสียง ที่แรงระเบิดมันรั่วตรงแหวนรองหัวฉีดเนี่ยอ้าวสตาร์ท เนี่ยเงียบแล้ว เห็นไหม เสร็จเรียบร้อย ไม่รั่วแล้วนะ นี่เดี๋ยวให้ฟังเสียง อ่าไม่มีรั่วแล้วเอาดับเครื่องก่อน สำหรับ Ford Ford Ranger นะรุ่นนี้ แหวนรองหัวฉีดไม่มีอายุการใช้งานนะครับ ก็คือจะไปเปลี่ยนอีกทีนึงก็นู่นแหละประมาณสัก ช่วงที่แหวนมันรั่วแล้วอะไรเงี้ยมันไม่มีปัญหาเรื่องขมงเขม่าสักเท่าไหร่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตามรอบแสนโลสองแสนโลอะไรงี้ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องเขม่าขึ้นต้นหัวฉีดแล้วลงอ่างแต่ว่า ถ้าเกิดว่าไม่ได้ถอดนานๆนะครับมันต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการถอดหัวฉีดด้วย ก็คือจะต้องใช้เครนเพราะว่าหัวฉีดเนี่ยมันอยู่ข้างนอกเนี่ยนะต้นหัวฉีดอยู่ข้างนอกแบบนี้ ไม่เหมือน ดี แม็ก ดี แม็ก มันจะอยู่ข้างในนะครับ ดี แม็ก Vigo อยู่ข้างในมันต้องใช้เครื่องมือตัวนี้ดูดเนี่ยตัวนี้ นี่นะ ต้องใช้เครื่องมือตัวนี้ดูดหัวฉีดขึ้นนะครับเพราะว่าหัวฉีดมันติด แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือ หนึ่งจุดเก้า รูปแบบเดียวกัน ถ้าเกิดว่าปล่อยไว้เนี่ยจะไม่มีเขม่าลงอ่างแต่ว่าหัวฉีดจะติดแน่นติดแน่นโคตรๆเลยนะครับถ้าระยะที่ได้ maintenance พวกซีลเนี่ยนะซีลหัวฉีดยางฝาวาล์วอะไรงี้ก็ถอดดูสักรอบหนึ่ง เพื่อเป็นการที่ว่าไม่ให้หัวฉีดมันติดตายนะครับสักแสนห้าก็ได้แสนห้าสองแสนกำลังดีนะครับ ถอดออกมาล้างทำความสะอาดปรับตั้งอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไป maintenance อีกทีหนึ่งอย่างสมมติสายพานเราลิ้นขาดอ่าสายพานเราลิ้นขาดเราก็ต้องยกพวกนี้อยู่แล้วเปลี่ยนกระเดื่องเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ เวลาจะยกหัวฉีดเนี่ย งานงอกทุกคันนะครับ เคนตัวเนี้ยเนี่ยนะ ขายดีมากๆนะครับ เนี่ย ต้องมีติดอู่ไว้เลยนะสำหรับผมนะครับ เนี่ย หน้าตาก็อย่างนี้ เผื่อใครไปก๊อปแต่ก็ก๊อปยากนิดนึงเพราะว่าจะต้องมีหัวฉีดในการลองแบบนะครับ ส่วนใครขี้เกียจไปทำเองก็สั่งซื้อเข้ามาได้นะ inbox เข้ามาที่ Facebook ในเพจ ผมมีสต็อกไว้ตลอดเพราะว่าเพื่อนช่างหลายๆท่านเจอปัญหาตรงนี้แล้วเอาไม่ออกต้องจอดรถบางทีเป็นอาทิตย์เลย จากที่ใช้เครนเนี่ยตัวหนึ่งประมาณสักห้านาทีออกถ้าเกิดไม่มีเครนก็ประมาณสัก สองสาม วันขึ้นไปนะครับ มีสต็อกตลอดราคาไม่แพงแบ่งกันไปใช้นะครับ ก็จบนะสำหรับอาการที่มีเสียง มีเสียงลอดถ้าเกิดว่า มันมีเสียงลอกฟึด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 ออกมาเนี่ยก็ เจ้าของรถลองเอาน้ำเทดู สูบหนึ่ง สอง สาม สี่ตรงโคนหัวฉีดเนี่ยนะ เทเข้าไปมันไม่เป็นไรหรอกเทเข้าไปปุ๊บดูว่าสูบไหนมันรั่วแล้วก็เอาไปให้ช่างดูว่าเออเนี่ยแหวนรองหัวฉีดมันรั่วนะเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดก็จบแล้วนะครับส่วนไอเนี่ยน็อต น็อตกดหัวฉีดเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ยอย่าไป over torque นะครับให้มีค่าแรงขันนะอย่าไปขันเกินกำลังตัวนี้ค่าแรงขันอยู่ที่เท่าไหร่ช่างอาม
พันอยู่ที่
ยี่สิบสองนิวตันนะครับอย่าไปขันเกินเกลียวน็อตมันจะเสีย ค่าแรงขันอยู่แค่ยี่สิบสองนิวตันเมตรแค่นั้นนะครับ คันนี้มีเสียก็คือสูบที่เท่าไหร่
ศูนย์สาม
สามกับ
ก็ทำมาเนี่ยมีสองกับสี่
สองก็สี่นะสามก็เสีย สองสามสี่อ่ะมีปัญหาหมดนะครับ งอมแล้วถ้าเกิดว่าจะแก้ปัญหาเกลียวล้มเกลียวเสียเนี่ยต้องส่งลงกลึงหรือไม่ก็ต้องเปลี่ยน ฝาสูบใหม่บานไปอีกนะอันนี้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนที่ว่ามันรั่วนะครับแก้ปัญหาให้ลูกค้าไปก่อนเพราะเอาพอใช้ได้ไปก่อนนะครับ จบปัญหาเรื่อง กำลังอัดรั่วเนื่องจากแหวนรองหัวฉีดรั่วนะครับ โอเคกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดกระดิ่งไว้ครับถ้าเกิดว่ามีสาระเกี่ยวกับรถยนต์เป็นเทคนิคการซ่อมเป็นวิธีการซ่อมแปลกๆเป็นการรีวิวเครื่องมือหรือว่าเป็นการรีวิวรถยนต์เดี๋ยวจะหามาลงให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ